ท่าสมัยเก่า vs ท่าสมัยใหม่ ก่อนที่จะเข้าไปดูขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะฮะ ไหนท่าสมัยใหม่อ่ะแป๋ม
ไม่ครับห่วงไม่โชว์หรอก
<laughs> เฮ้ย ต้องโซ่ให้คนดูดูหน่อยดีวะ
ท่าสมัยใหม่ท่าปัจจุบันท่านี้เลยครับ
โอ้โห อ๋อ ถ้าบอกเวลาที่เราเล่นนี่ว่า เนี่ยท่าสมัยเก่า ปึ๊บ
โอ้ยเก่าไป
<laughs> ไหน
ปัจจุบันมันต้องท่านี้แล้วพี่
โอ้เอฟเฟกต์อย่างเวอร์ โอ้โห แต่ยังไงก็ท่าเก่ามันก็ยังแอบให้เราคิดถึงนะครับ คุณดูนี่ครับท่าเต้นพวกเนี้ยจึ๊บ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 
โอ้ยหลบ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 ปัจจุบันเขาใช้ท่านี้กันครับ
โอ้โห เฮ้ย มีแต่ท่าเวอร์เวอร์ว่ะ เอาประเดิมสักหนึ่งท่า เอาท่าอะไร เนี่ย ของพี่ก็มีนะโบกมือ
โอ้เก่าไปไม่เล่นด้วยครับ
<laughs> ไม่ได้เป็นแบบนี้ไง โอ้โห จบเลยครับคุณดู ใครชอบท่าใหม่หรือท่าเก่า คอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะฮะ